โอ้โห ยังไม่หมด ดูความหนัง ดูความมัน ดูความติดเนื้อมาหน่อยหนึ่งแบบนี้นะทุกคนชิ้นโตๆสิ้นบักใหญ่พี่น้อง อืมอืม คิดว่าจะแข็งกว่านี้ไม่แข็ง อืม ปรุงรสมาเบาๆ อืม แล้วข้าวเหนียวข้าวสวยอร่อยเลยแหละ อืม ทุกคน แคบหมูเวอร์มาก The best in the world on the ground โรเซ่แบ็คพิงมากแม่ อืม โอ้ my god เลิศทานครับตำสั่วแห้ง เอาชิ้นไม่ใช่เล็กๆ อืม ไม่แข็ง หมูอร่อยอ่ะ แคบหมูน้องเกรซนะครับ พิกัดตะกร้าเหลือง กดให้ทันทุกคนของหมดไวมาก ห้าร้อยกรัม อืม